อีกเรื่องหนึ่งความคืบหน้าก็คิดว่าน่าจะเป็นเมื่อวานนี้ที่มีข่าวเรื่องของกัมพูชาหรือรั้วลวดหนามของเราหรือเราก็เห็นแหละพี่อ้อยนะครับแล้วก็มีข่าวมาว่าทหารฝั่งนู้นน่ะใช้เด็กผู้หญิงประชาชนเป็นรั้วมนุษย์อะไรเงี้ยใช่ไหมแล้วก็มีคำถามเกิดขึ้นอีกว่าแล้วทำไมฝั่งเราทำอะไรไม่ได้ทำไมไม่ใช้กำลังทหารทำอะไรอยู่แล้วก็ด่ารัฐบาลอีกส่วนใหญ่ก็ด่ารัฐบาลอีก
ค่ะ คนท้อง ค่ะ ค่ะ
ผมไม่ได้ออกมาปกป้องนะแต่ผมเข้าใจนะมันเกิดอะไรขึ้นพี่อ้อย
ใช่ค่ะแล้วยิ่งถ้าฟังข่าวจะยิ่งเข้าใจและยิ่งเข้าใจคนในพื้นที่ว่าทหารเราใช้สติที่สูงมากจริงๆ
ถูกต้องอย่างแรกเลยคือเขาใช้ประชาชนทำ
ค่ะ ใช่ค่ะ
เมื่อเขาใช้ประชาชนทำเราใช้กำลังทหารจัดการมันจะมีความเป็นเรื่องละเอียดอ่อน
และสิ่งที่เกิดขึ้นคืออย่างนี้ค่ะพลเรือนนั้นเป็นพลเรือนที่ถูกเกณฑ์มาด้วยส่วนหนึ่งและมีทหารของกัมพูชาเปลี่ยนชุดเปลี่ยนจากชุดทหารมาเป็นพลเรือน
แต่เห็นไหมฮะว่าขนาดว่าทหารเขาตั้งใจเปลี่ยนชุด
ค่ะ
เพราะว่าเขาใช้ภาพของความเป็นทหารไม่ได้
ใช่ค่ะ
นั่นคือเหตุผลว่าทำไมทหารของเราจึงไม่สามารถพุ่งเข้าไปแล้วจัดการว่าผลักเลยหรือทำอะไรที่มันใช้กำลังเพราะว่าทหารกับพลเรือนไม่เท่ากัน
ค่ะ ใช่ค่ะนะแล้วเขาก็ใช้แบบอย่างที่บอกว่าเป็นโล่มนุษย์เนี่ยเพราะว่ามีผู้หญิงท้องมีทั้งผู้หญิงอุ้มเด็กและเด็กแบบเด็กน้อยมากเลยค่ะในการที่เข้าไปและพอเข้าไปเสร็จปั๊บในที่สุดเราก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยถ้าเกิดเราทำอะไรลงไปและไม่ใช่ว่าการบุกเข้าไปอย่างเดียวนะคะเขาเริ่มตั้งกล้องอาหารเราก็ต้องตั้งกล้องด้วยเช่นเดียวกันที่สุดแล้วก็สามารถที่จะคือพวกเขาก็จะบอกว่ายึดพื้นที่ได้ยึดพื้นที่ได้แต่ตอนนี้มันไม่ใช่แค่การยึดพื้นที่ได้ในการที่ตั้งลวดหนามอันนั้นเนี่ยมันไม่ใช่พื้นที่ที่เป็นหลักเขตแดนจริงๆแต่เขาตั้งเอาไว้เพื่อมันมีขั้นที่1ขั้นที่2เพราะว่าป้องกันเอาไว้ก่อนจากในบริเวณนั้นที่สุดแล้วนะคะพวกเราใช้สติสูงมากแล้วก็เลยมีคนแสดงความคิดเห็นว่าทำไมเราไม่เอาแก๊สน้ำตาเราไม่เอาสิ่งที่เอาไว้ในการสลายชุมชนตอนที่เรามีม็อบการเมืองเขาใช้นะคะแต่เป็นคลื่นเสียงเขาใช้เสียงแต่ตรงนั้นก็กัมพูชาก็แสดงการละครอีกแล้วว่าตอนนี้ทหารไทยกำลังเอาแก๊สพิษมาลมพวกเราเอาขึ้นมาปิดจมูกเดี๋ยวนี้
ครับ คือลองดูภาพเราจะเห็นเลยว่าฝั่งหนึ่งวุ่นวายแต่ทหารของเราตั้งแถวยืนเรียงนิ่งอย่างสงบซึ่งภาพที่ออกมาก็เห็นอีก
นิ่งเลยใช่ค่ะ ค่ะ
มันก็เป็นภาพที่ช่วยยืนยันทุกอย่างได้อยู่ผมรู้สึกว่าณตอนนี้ก็คือมีคนพร้อมโกรธพร้อมโมโห
ค่ะค่ะ
ก็ไม่เป็นไรแต่ว่าหาคำตอบแล้วพยายามทำความเข้าใจก่อนด่ากันเองคือแม้แต่จะด่าเขาผมยังไม่ค่อยเห็นประโยชน์เลยแต่ก็ไม่ได้จะแบบแหมจะอะไรจะปัญญาชนเหลือเกินนะแกเนี่ยแต่ผมก็รู้สึกว่าแบบด่าไปใหญ่อะทำความเข้าใจก่อน
อ่า อืม ค่ะ ใช่ใช่
โดยเฉพาะด่ากันเองเนี่ยมีประโยชน์อะไร
ค่ะแล้วก็ไม่รู้สิยิ่งเห็นภาพข่าวยิ่งรู้สึกว่าสติสูงมากนะคะเพราะว่าทางนั้นเนี่ยใช้วิธีการด่ารุนแรงมากเพื่อให้ทหารยิงเลยเพื่อที่จะทำให้มันเกิดคอนเทนต์และคอนเทนต์ที่เขาจะรู้สึกว่านี่ไงทหารไทยกำลังทำร้ายพลเรือนและวันนี้ก็เป็นการเฝ้าจับตาค่ะเพราะว่าอันนี้มันเป็นที่สระแก้วเนาะที่หนองจานนะคะคือกลัวว่าโมเดลสระแก้วจะทำให้พื้นที่อื่นๆเริ่มทำในสิ่งนี้บ้าง
เดี๋ยวก็ต้องดูว่าในที่สุดแล้ววิธีการอย่างนี้จะรับมือยังไงแต่ทหารเรานิ่งดี
ค่ะ ใช่ใช่
อันนี้ผมขอชื่นชมผมคิดว่าเขาไม่โกรธหรอกเพราะว่าเขาโกรธกว่าเราอีก
อยู่พื้นที่เนี่ยโหต้องโกรธอยู่แล้วอ่ะใช่
เขาโกรธกว่าเราอีกเราคือคนเห็น
ค่ะ
เขาคือคนทำนะฮะ
ค่ะ
เขาคือคนที่เอารั้วลวดหนามมานั่งหมุนหมุนหมุนเอาทำเสร็จแกมาลื้อของฉันเขาโกรธกว่าไม่โกรธกว่าแต่การที่เขาคุมสติได้เราต้องชมสิไม่ใช่ไปถามว่าทำไมยืนอยู่เฉยๆได้ยังไงไม่ทำอะไรเลยมีคำสั่งจากใครมาไม่ให้ทำอีกแล้วใช่ไหมอะไรเงี้ยผมว่ามลภาวะนะ
ค่ะ โอ้ ไม่แล้วคนที่คอมเมนต์อยู่เยอะๆส่วนใหญ่อยู่ในห้องที่สบายมากไม่ได้มีอะไรหรอกไม่มีแดดด้วยมีแอร์ด้วยนะคะแล้วก็เลยนั่งด่าได้หมดอ่ะ
อ่ะแล้วสมมติว่าภาพที่ออกไปเราอยากเห็นว่าแบบฝั่งนู้นเฮลโลมายืนด่าหยาบคายได้เดี๋ยววันนี้มีคนไทยบางกลุ่มก็แล้วกันป้า
ค่ะ
ไปเลยไปแล้วไปยืนชี้หน้าด่ากันหยาบคายเขาตบมาตบกลับเราอยากได้ภาพนั้นหรอ
ค่ะ
เราอยากได้ภาพลักษณ์นั้นของประเทศไทยเหรอ
อืม
แล้วนั่นคือการแสดงออกถึงความรักชาติที่คุณคิดว่าควรจะเป็นแล้วเหรอผมไม่นะแล้วผมไม่ได้พูดว่าผมนั่งอยู่ในห้องแอร์นะและคนอย่างผมก็ไม่ควรไปอยู่ชายแดนด้วยเพราะผมจะเป็นภาระแต่ผมไม่คิดว่าสิ่งนั้นเป็นประโยชน์เลย
ใช่ ใช่ค่ะสำคัญสุดคืออย่าเพิ่งด่ากันเองมากๆจนกระทั่งรู้สึกว่าทหารเสียกำลังใจพี่ว่าวันนี้เราต้องใช้สติสูงมากเพราะเราก็คือทีมเดียวกันนะเราคือทีมข้างหลัง
ซึ่งวันนี้มีคนไทยไปแน่ๆ
ค่ะ
นะครับก็ฝากเตือนสติกันว่าคุณช่วยดูด้วยว่าคุณไปเป็นประโยชน์หรือไปเพิ่มภาระให้กับทหาร
ค่ะค่ะ
แทนที่ทหารหรือเจ้าหน้าที่จะจัดการกับกัมพูชา
อืม ค่ะ
อาจจะต้องมาจัดการความสงบของคนไทยเสียเอง
ใจเย็นๆนะคะพวกเรา
เพราะฉะนั้นผมเกรงว่าคุณตั้งใจจะไปเหมือนสมมติมีเหตุฉุกเฉินแล้วเราเข้าไปช่วยแต่เราไม่มีความรู้ในการปฐมพยาบาลนะเข้าใจไหม
ใช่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 ค่ะ
คือแทนที่เราจะเข้าไปช่วยเจ้าหน้าที่เราไปสร้างความวุ่นวายหยิบจับอะไรที่มันไม่ควรหยิบจับอย่างเงี้ย
เราจะกลายเป็นเพิ่มอีกหนึ่งปัญหาให้พี่น้องทหารเราจะต้องหันมาเพื่อการดูแลคนของเราด้วย
ครับ
วันนี้เราต้องเป็นกองหลังที่ดีเพราะกองหน้าลุยอยู่ค่ะไม่ใช่ไม่ลุยเพียงแค่การลุยไม่ได้แปลว่าตบมาแล้วตบกลับ
ครับ ไม่ได้แปลว่าไปไม่ได้ด้วยนะฮะแต่ถ้าไปก็ช่วยคุณก็ต้องคุมสติคุณให้ได้
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ไปอย่างมีสติแล้วก็ไปถึงปุ๊บไปดูก่อนว่าอะไรเป็นอะไรไม่ใช่ไปถึงปุ๊บฉันตั้งใจจะไปหรือพกมีดพกขวานจากบ้านไปเลยอย่างเงี้ยผมคิดว่าถ้ารู้ตัวอยู่แล้วว่าเป็นคนแบบนั้นอย่าไปครับผม
และในตอนที่ทหารต้องคุมสติสูงมากพวกเราก็ถ่ายคลิปนะคะไม่ใช่ไม่ถ่ายในเมื่อคุณวันนี้เราไม่ใช่แค่สงครามอย่างเดียวเอาใหม่ข้อขัดแย้งแล้วกันเขายังไม่อยากให้ใช้คำว่าสงครามแต่สิ่งที่มันเป็นสงครามจริงๆคือสงครามข่าวสารค่ะแล้วก็วันนี้อย่างที่บอกค่ะว่าต้องเฝ้าดูในจุดอื่นๆด้วยเพราะเนื่องจากว่ามันเริ่มมีโมเดลและเหมือนเขาก็บิ้วกันเองว่านี่ไงทำแบบนี้แล้วมันสำเร็จ
ก็หลายส่วนนะฮะเขาก็มองว่าทางฝั่งนั้นเนี่ยมีเจตนาอยู่แล้วล่ะในการที่จะทำอะไรต่อมีอะไรเนี่ยเพื่อที่จะทำให้มันกลับไปสู่ความรุนแรงเพราะว่าถ้ามันหยุดอยู่ที่ตอนนี้หยุดเนี่ย
ค่ะค่ะ ค่ะ
เขาเสียไงพี่อ้อย
ใช่ใช่ค่ะ
เขาเสียทุกอย่างต่อให้เราบอกว่าเราได้10จุดทั้งที่ควรจะได้11จุด
ทุกอย่าง ค่ะ
แต่เราได้ต้อง10จุดนะฮะ
ค่ะ
และ11ครั้งจะบอกว่าเขาได้ก็พูดได้ไม่เต็มปากเพราะตัวเขาเองก็คานเข้าคานออกแล้วตัวเขาเองก็คานจนโดนระเบิดตัวเองอยู่
ถูกถูกใช่ใช่
นะครับทหารเขาเพิ่งโดนไปเนี่ยฮะคลานคลานคลานแล้วโดนระเบิดตัวเองที่วางไว้เพราะฉะนั้นทางฝั่งของประเทศเขาพูดอะไรได้เต็มปากบ้างว่าที่ผ่านมาเขาได้อะไรทั้งที่เขาเริ่มอย่างแรกเขาบอกว่าเราเริ่มตอนนี้ทั่วโลกรู้แล้วว่าไม่ใช่
ใช่ใช่ ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
อีกหลายหลายจุดที่เขาพูดมาทั้งหมดเราใช้ระเบิดเคมีตอนนี้ทุกคนในโลกรู้แล้วว่าเราไม่เคยใช้ มีอะไรอีกบ้างที่เขาพูดแล้วตอนนี้ทั้งโลกรู้แล้วว่าเขาโกหกเพราะฉะนั้นณตอนนี้ขนาดเขาทำทุกอย่างแบบคนที่ไม่ได้ซื่อตรงยังแพ้ขนาดนี้แล้วไม่เหลืออะไรที่จะไปเคลมความสำเร็จให้กับประชาชนได้เลยเพราะฉะนั้นเขาเดือดร้อน
ใช่ ค่ะ ค่ะ
เขาอยู่ไม่ได้เมื่อเขาอยู่ไม่ได้เขาต้องพยายามยั่วยุแต่ยั่วยุยังไงในครั้งนี้ไม่ให้เป็นเกมเดิม
อืม
เขาออกมาโกหกแบบเดิมก็ไม่ได้แล้วคนเดิมๆของเขาซึ่งเคยใช้ในการพูดก็พูดน้อยลงเพราะตอนนี้เครดิตเขาเริ่มเสียของเราเรายังใช้คนเดิมพูดได้เพราะอะไรเพราะถึงเราจะช้ากว่าแต่เราพูดจริงตลอดเพราะฉะนั้นเครดิตเรายังอยู่เพราะฉะนั้นเช่นกันนะฮะลองดูดีๆณตอนนี้เขาจะต้องเปลี่ยนวิธีก็อย่าไปเข้าทางเขา
ใช่ ถูกใน1เดือนที่ผ่านมาถ้าเราเห็นนะคะเราจะเห็นเลยว่าสิ่งที่เราเคยบ่นกันว่าช้ามากเราว่าอ่อนแอวันนี้เราเห็นจริงๆนะว่าทั่วโลกเขาเริ่มเห็นชัดๆและก็มีหลายๆสื่อเริ่มออกมาโพสต์เริ่มออกมาพูดเหมือนกันว่าเขาเห็นวิธีการของทางกัมพูชาแล้วด้วยวันนี้ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามทีที่เรามาเริ่มกลับอย่างที่น้องอั๋นบอกเขาตบมาแล้วเราตบกลับปั๊บเนอะจบสิ่งที่เราทำมาตลอดเดือนที่ผ่านมาศูนย์หมดเลยนะคะ
แต่มันไม่ได้แปลว่าเราจะไม่ทำอะไรเลยนะฮะแต่มันมีกรอบของมันมีเงื่อนไขของมันอย่างเช่นบอกว่าต้องทำได้ในสัดส่วน
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ซึ่งเรารู้แค่ว่าทำได้ในสัดส่วนเราก็จะบอกแค่นี้ได้สัดส่วนไหมนะแต่ว่าในความเป็นจริงทางเจ้าหน้าที่ที่ตรงนั้นเขารู้อยู่แล้วแหละว่าสัดส่วนอยู่แค่ประมาณไหน
และมันมีอย่างนี้ด้วยนะคะอย่างการปล่อยคลื่นเสียงเนี่ยมันเป็นไปตามหลักมนุษยธรรมด้วยเพราะว่าอันนี้คืออุปกรณ์ในการสลายม็อบการเมืองเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าบังเอิญว่ายังไม่หยุดจากการไล่ด้วยคลื่นเสียงยังไม่หยุดเดี๋ยวมันจะมี step ต่อไปแต่มันจะเป็น step ที่ได้รับการยอมรับว่านี่คือความยุติธรรมที่เกิดขึ้น